สวัสดีครับ วันนี้ Sonos Libra นะครับ มีลำโพงตัวใหม่เข้ามาจากทาง Adamson นะครับ ซีรีส์นี้มีชื่อว่า CS Series นะครับ เป็นซีรีส์ของ Adamson ที่มี Amplifier มาในตัวนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับงานทัวริ่งนะครับ แล้วก็งานติดตั้งได้หมดเลย ทุกส่วนของลำโพงนะครับ จะผลิตจากทาง Adamson เองทุกส่วนนะครับ รวมถึง Amplifier ด้วยนะครับ ก็จะผลิตที่ทาง Adamson หมดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูหลักๆอยู่ สอง รุ่นนะครับ มีรุ่น CS เจ็ด พี นะครับ และ CS สิบ พี นะครับ จะมีรูปร่างที่เหมือนกันทั้ง CS เจ็ด พี และ CS สิบ พี นะครับ จะต่างกันที่ความใหญ่หรือว่าที่อัพขนาดดอกขึ้นนะครับ อย่างตัว CS เจ็ด พี นะครับ เขาออกแบบให้อัปเกรดขึ้นมาจากซีรีส์ ไอ เอส นิดนึงที่เป็น Installation นะครับ ตัว CS Series จะสามารถใช้ทัวริ่งได้สะดวกมากกว่า เนื่องจากนะครับเขาดีไซน์มาให้มีขอบที่เป็นปุ่มยางนะครับ ทั้งล่างและบนนะครับ แล้วก็ด้านหลังตู้นะครับ เอ้ย ยกไปหนึ่ง ด้านหลังของตู้ CS Series นะครับ ก็จะมีหูจับมาให้ทั้งบนและล่างนะครับ เพื่อการเคลื่อนย้ายที่สะดวกเนาะ แล้วก็มีปุ่มยางมาให้เหมือนกัน รองทั้งบนและล่างนะครับ ซึ่งปุ่มยางตัวนี้ผมชอบมาก เพราะว่ามันสามารถยกไปวางได้แล้ว ส่วนที่เป็นไม้ของตู้นะครับ จะไม่กระแทกกับพื้นนะครับ แล้วก็กันลื่นได้ด้วย แล้วก็กันกันตู้เป็นรอยได้ดีมากเลยครับ ปุ่มยางตัวนี้ ในส่วนที่เป็นตัวขาจับหรือว่า bracket จับนะครับ ในตัว CS Series นะครับ ก็จะให้เป็นอะแดปเตอร์แบบนี้มาติดที่ข้างๆตู้นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้สามารถเอาไปใช้กับ bracket ที่จะจับในมุม vertical ได้ และก็ horizontal ได้นะครับ นั่นคือแปลว่ามันมีอะแดปเตอร์นะครับ รอบตู้เลย สี่ ทิศนะครับ ทั้งสามารถใช้ได้ทั้ง vertical และ horizontal นะครับ โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างของตู้นะครับ ก็จะมี pole มาให้เรียบร้อย ก็จะเป็น pole ที่ใช้สำหรับปักขาลำโพงนะครับ แล้วก็จะมีรอบๆก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้เพื่อที่จะจับในมุม horizontal แบบนี้ ตึ๊บ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หลักๆตู้ซีรีส์นี้คือค่อนข้างออกแบบมาครบนะครับสำหรับการติดตั้งจะใส่ขา bracket หรือว่าใส่เป็น stand นะครับ ก็จะรองรับทุกอย่างเลยในตู้ใบนี้ ซึ่งซื้อไปแค่ตู้เดียวเนี่ยสามารถติดตั้งได้หลายแบบนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะพามาดูตัวโมดูลแอมนะครับ ด้านหลังตู้เนาะ หลักๆก็คือแอมโมดูลตัวนี้นะครับ จะผลิตที่ Adamson เลยนะครับ จะไม่ได้ โอ อี เอ็ม จากแบรนด์ไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนหลังตู้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพามาดู ตรงนี้เป็นโมดูลแอมนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนแล้วก็ล่างนะครับ ก็จะเป็นตะแกรงแล้วก็มีฟองน้ำกันดักฝุ่นอยู่นะครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ทุกพอร์ตจะมีซีลยางมาให้นะครับ เพื่อที่จะกัน เรียกว่ากันชื้นหรือว่ากันน้ำอะไรต่างๆ ที่จะเข้าไปใน connector ได้นะครับ ก็สวยมากแล้วก็ดีมากนะครับ connector มาจาก Neutrik นะครับ ด้านล่างตู้นะครับ จะมี connector อยู่ สอง รูนะครับ ก็จะเป็น ทู วัน นะครับ เป็น power in อยู่ด้านล่าง แล้วก็ out ตัวนี้นะครับ สามารถลิงก์ไปตู้อีกใบได้ ก็มีให้มาให้หมดอย่างละหนึ่งรูนะครับ in หนึ่งรู out หนึ่งรู แล้วก็พอถัดไปก็จะเป็นไฟบอกนะครับ สถานะของตู้เป็นไฟแสดง status นะครับ ซึ่งแต่ละสีนะครับก็ต้องติดตามในคู่มือการใช้งานนะครับ ว่าจะบ่งบอกสถานะอะไรบ้างนะครับ ต่อไปมาข้างบนนะครับ ก็จะเป็น connector เกี่ยวกับ เอ่อ network แล้วก็สายสัญญาณเสียงเนาะ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สี่ รูนะครับ ซึ่ง สอง รูบนนะครับ เป็น Input ของสัญญาณเสียงนะครับ จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ Input เป็นตัวเมีย หนึ่ง Input แล้วก็ Link Out เป็นตัวผู้นะครับ ที่จะ Link Out ออกไปได้ หาลำโพงอีก หนึ่ง ใบได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างของ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ จะเป็น เอ่อ หัว Ethercon นะครับ สำหรับสาย แลน หรือว่าสาย Data นะครับ เอ่อ ในส่วนนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง Ethercon แล้วก็เป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ สามารถเสียบตรงนี้ได้ in ได้แล้วก็ Link Out ได้นะครับ ในรูนี้นะครับ จะสามารถใช้โปรโตคอลที่เป็น Control Software ของ Adamson เองนะครับ ซึ่งจะใช้ Control ตู้ทั้งหมด การตัด cross อี คิว ต่างๆนะครับ คือ Control Amplifier ในนี้ แล้วก็สามารถส่งสัญญาณนะครับ เป็น เอ วี บี ได้นะครับ ผ่านทางช่องทางนี้ เรามาดูกันต่อนะครับ สำหรับด้านหน้าของตู้เนาะ ตู้ Adamson ก็ในซีรีส์ ซี เอส ซึ่งเหมาะสมกับการ touring ไปข้างนอก หรือว่าไปสำหรับงานเครื่องเช่านะครับ หรือว่าเป็นอีเวนต์คอนเสิร์ตต่างๆนะครับ ก็จะออกแบบมาเพื่อที่จะให้เรียกได้ว่า service ง่าย หรือว่า maintenance ง่ายนะครับ ซึ่งตะแกรงของ Adamson นะครับ ก็จะออกแบบมาเป็นรูปร่างประมาณนี้ แล้วก็ข้างในนะครับ บุเป็นฟองน้ำนะครับ ความสวยงามเนาะ แล้วก็กันฝุ่นกันอะไรได้นะครับ ซึ่งผมชอบฟีเจอร์อย่างหนึ่งของตะแกรงหน้าของ CS Series นะครับ ทุกรุ่นที่เป็น Point Source นะครับของ CS Series จะมีเอ่อน็อตที่เรียกว่าน็อตที่เป็นน็อตยึดตะแกรงนะครับ ข้างหน้าอยู่ สี่ ตัวเนาะ ซึ่ง สี่ ตัวนี้มันเป็นน็อตแบบพิเศษที่จะสามารถเปิดออกมาได้แบบง่ายๆเนาะ เพื่อเวลาเราจะ maintenance ข้างในตู้เนี่ย คือสามารถทำได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องมาหมุนอะไรเยอะ เดี๋ยวผมจะสาธิตเปิดให้ดู ด้วยไขควงนะครับ อันเดียวก็ทำแก๊กเดียว แค่นี้ ที่สี่มุมนะครับ แล้วก็ถอดออกได้ประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นการถอดที่ง่ายมากนะครับ แต่มีความแข็งแรงมากในน็อตตัวนี้นะครับ Adamson นะครับ ออกแบบมาเพื่อที่จะคำนึงถึงในการวางแบบ vertical หรือว่า horizontal นะครับ ได้แบบว่าสามารถให้อิสระในผู้ออกแบบระบบในการวางนะครับ เวลาเราเปิดมานะครับ เราสามารถกลับปาก horn ได้นะครับ ถ้าเกิดเราวาง vertical ตรงนี้ เราอาจจะทำมุมใน vertical เป็นมุมที่กว้างกว่าคือ หนึ่งร้อย องศานะครับ ถ้าเกิดเราวางในมุม horizontal นะครับ เราก็จะ rotate ปาก horn นะครับ มาทางนี้เพื่อให้ dispersion นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาแนวนอน ประมาณนี้ครับ โลโก้ของตู้ CS Series นะครับ สามารถหมุนได้นะครับ ซึ่งถ้าเราวางในมุม vertical แบบนี้ โลโก้ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราวางในมุม horizontal แบบนี้ เราสามารถกลับโลโก้ให้เป็นหมุนตามตู้ได้นะครับ โดยการที่ยกขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ rotate มาแบบนี้ ซึ่งโลโก้นะครับ มีสปริงอยู่ด้านในนะครับ ก็คือยกขึ้นนิดนึงแล้วก็หมุนตามตู้นะครับ ก็จะได้เป็น rotate โลโก้ได้แบบนี้ ซึ่งสวยงามนะครับสำหรับการออกแบบต่อไปนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องสเปคของ CS7p นะครับ แล้วก็ CS10p นะครับ ว่าแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เออสำหรับตัว CS7p นะครับ ตัว low frequency นะครับ จะเป็นดอก เจ็ด นิ้วนะครับ สอง ดอก ส่วน CS10p นะครับ ดอก low frequency จะเป็น สิบ นิ้วนะครับจำนวน สอง ดอกเหมือนกัน ส่วนดอก high frequency นะครับ หรือว่าปาก horn นะครับ จะเป็น diaphragm สาม นิ้ว แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ exit นะครับ ซึ่งเหมือนกันทั้ง CS7p แล้วก็ CS10p นะครับ จะใช้ปากแหลมตัวเดียวกันเนาะ ส่วนความดังของทั้ง สอง ตู้นะครับ CS7p นะครับ มีความดังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด peak เอส พี แอล นะครับ แล้วก็ CS10p นะครับ มีความดังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า peak เอส พี แอล เหมือนกันนะครับ ซึ่งจุดเด่นของลำโพง Adamson นะครับ คือเขาใช้ดอกลำโพงที่เป็น Kevlar นะครับ คือมีหน้าตาสีเหลืองแบบนี้ ซึ่งตัวดอกนะครับ มีคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นมากกว่ากระดาษนะครับ ที่เป็น paper cone เนาะ ซึ่งเวลาดอกลำโพงขยับในกระดาษอาจจะยืดหยุ่นได้น้อยกว่า Kevlar นะครับ เอกลักษณ์ของน้ำเสียงเนี่ยก็จะได้เป็น punch มากกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Adamson เนาะสำหรับ Frequency Response ที่ตอบสนองนะครับ ตัว CS7p นะครับ ตอบสนองตั้งแต่ความถี่ แปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ จนถึง สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ส่วน CS10p นะครับ ตอบสนองตั้งแต่ความถี่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ จนถึง สิบแปด กิโลเฮิรตซ์เช่นกันนะครับ น้ำหนักของตัว CS7p นะครับ จะอยู่ที่ สิบเก้า กิโลกรัมนะครับ ถือว่าเบามากสำหรับตู้ Active นะครับ มีแอมป์ในตัวด้วย ส่วนตัว CS สิบ พี นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สามสิบ กิโลกรัมเนาะ จึ๊บ หลักๆประมาณนี้ครับ ฟีเจอร์คร่าวๆของ ซี เอส ที่เป็น Point Source นะครับ ทาง Adamson นะครับ ได้ออกแบบซอฟต์แวร์ที่จะ Connect กับ Amplifier ของตัว CS Series มาเรียบร้อยนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Adamson เอ ไอ Software นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็อาจจะฝากติดตามในตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะ Connect เพื่อควบคุมเจ้าสองตัวนี้ยังไงนะครับ ส่วนตัวผมนะครับชอบ CS Series มากนะครับ เพราะว่าติดตั้งง่ายแล้วก็ include ทุกอย่างมาในตัวนะครับ สำหรับการติดตั้งก็แค่ยกไปแล้วก็เสียบสายใช้งานได้เลย Maintenance ง่าย Service ง่ายนะครับสำหรับซีรีส์นี้ แล้วก็น้ำเสียงมีคุณภาพ คุ้ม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 ซื้อเถอะ ซื้อเถอะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันกับซีรีส์ ซี เอส อื่นๆนะครับ บาย เอ้ย ผมมันต้องต้องหวัดดีครับ หวัดดีครับ